แผลนี้ที่แรกมันเป็นไงนะ
ฉีดยาฆ่าหญ้า แล้วก็ผื่นคันเกา เกาแล้วก็ อักเสบ แล้วก็เรื้อรัง
ทายาตั้งหลายอย่างไม่หายเนาะ
หลายอย่างแล้วไม่หายเลย ลองอันนี้เพิ่งได้มา
เพิ่งได้มาเมื่อวันงานวันที่ ยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบห้าทาเลยป่ะ
ยี่สิบห้าได้ปุ๊บขากลับมาทาเลย ทาบนรถ
ทาบนรถแล้วตื่นมาตอนเช้ามา
ตอนเช้ามามันยุบเลยที่มันปูดตรงนี้
มันบวมใช่ไหมทีแรกอะ
บวมแบบแบบว่ามัน มันอักเสบบวม
ตอนนี้ก็คือมัน
ยุบเริ่มยุบแผลเริ่มหาย
ที่แรกมันเป่งเลยนะ
เป่งปูดเลย แล้วแผลตรงนี้มันจะคอยคอยอักเสบอยู่ด้วย มันทาไป สองครั้ง ยุบ
คือมันตึงเนาะที่แรกอะเนาะ
ตึง จะหายแล้วก็ไม่หายจะหายก็ไม่หายมันอักเสบมาด้วยเวลา เข้าสวนเดินโดนหญ้าโดนอะไรมันจะอักเสบขึ้นมา ตอนนี้ทานี่ไปแล้วเดินสบายไม่ไม่คัน หายคัน แผลก็เริ่มแห้งหมดแล้ว แล้วยุบ ไอ้นี่ธรรมดาเนี่ยมันจะปุ่มจะจะปูดขึ้นมานี่ยุบปุ๊บเลยทาแค่สองครั้งเอง
ที่แรกนึกว่าทาแผลไม่ได้นะ
ลองดูได้ปุ๊บมาลองดู
เห็นใครก็บอกว่าแก้ทาแก้ปวดฟันได้
ปวดฟันปวดเมื่อยที่ดูจาก จากคลิป เรามาทาแผลมาทา แผลเรื้อรังดู
แสดงว่ามันส่วนผสมของว่านหางจระเข้แล้วก็พวกขมิ้นชันพวกไพล
เทาเอ เทาเอวอนใช่ไหม
เถาเอ็นอ่อนพวกนี้น่าจะ ช่วยในเรื่องของสมานแผลที่เป็นแผลแล้วไม่หายนะคะแพ้พวกสารพิษสารเคมีเราทำสวนเนาะยาฆ่าหญ้าอะไรพวกนี้ค่ะที่รักษาไม่หายนะคะเนี่ยนี่แผลนี่เป็นมาเป็นปีๆแล้วนะคะเนี่ย เนี่ยก็ทาไปแค่สองครั้งเนี่ยเช้านี้ทาวันที่สาม ท่านใดที่เป็นแผลแบบนี้ก็สามารถที่จะนำไปทาแล้วก็ใช้ได้นะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ